สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับวิชาสังคมศึกษากับคุณครูยุทธพันธ์พงษ์ไพอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในสาระประวัติศาสตร์นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องอาณาจักรสุโขทัยในประเด็นหัวข้อความสัมพันธ์กับต่างชาติ ในเรื่องของด้านการเมืองนะครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้แล้วนะครับ คุณครูก็คาดหวังว่านักเรียนจะสามารถบรรลุมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดดังนี้ครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ ส สี่จุดสาม นะครับ เข้าใจความเป็นมาของชาติไทย วัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย มีความรัก ความภูมิใจ และธำรงความเป็นไทยครับ ในตัวชี้วัดนะครับ มหนึ่ง ข้อที่สองครับ ที่ว่าด้วยเรื่องของการวิเคราะห์พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยในด้านต่างๆครับ และเมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้นะครับ คุณครูก็คาดหวังว่านักเรียนจะสามารถผ่านนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งไว้ทั้งสามข้อได้นะครับ ข้อแรกนะครับ นักเรียนจะสามารถอธิบายความหมายและความสำคัญของพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยด้านความสัมพันธ์กับต่างชาติ ในเรื่องของด้านการเมืองได้นะครับ ข้อที่สองครับ นักเรียนจะสามารถวิเคราะห์พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยด้านความสัมพันธ์กับต่างชาติในเรื่องของด้านการเมืองได้นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ นักเรียนจะสามารถเห็นความสำคัญนะครับของการศึกษาประวัติศาสตร์ พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยด้านความสัมพันธ์กับต่างชาติในเรื่องของด้านการเมืองนะครับ เอาละครับนักเรียนถึงตอนนี้แล้วนักเรียนคงพร้อมแล้วใช่ไหมครับที่จะมาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้และทำกิจกรรมเพื่อเรียนรู้ในวันนี้กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ คุณครูได้เตรียมกิจกรรมนะครับ มาให้นักเรียนได้ทดสอบได้ลองทำกันก่อนที่จะเริ่มเรียนกันนะครับ มาที่กิจกรรมแรกนะครับ ชื่อว่ากิจกรรมสังเกตภาพและทบทวนความรู้นะครับ นักเรียนครับ นักเรียนเคยเห็นภาพนี้ไหมครับ เอ๊ะ นักเรียนครับ นักเรียนทราบไหมครับว่า ภาพดังกล่าวคือภาพอะไรนะครับ และมีความสำคัญอย่างไรครับ หลายคนเคยไปท่องเที่ยวที่นี่ใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพนี้ตามหนังสือเรียนนะครับ ภาพนี้คืออนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เอ๊ะ นักเรียนครับ แล้วพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์นี้นะครับ แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับล้านนาในอดีตอย่างไรครับ สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์นี้นะครับ ประกอบด้วยพระราชานุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ พญามังรายนะครับของเมืองเชียงใหม่ และนะครับคนสุดท้ายคือพญางำเมืองนะครับของแคว้นพะเยานะครับ ทั้งสามพระองค์นี้นะครับเป็นเหมือนพระสหายนะครับที่อยู่ในยุคเดียวกันนะฮะได้ร่วมกันนะครับในการเลือกที่ตั้งตำแหน่งของเมืองเชียงใหม่ในปัจจุบันนี้นะครับ จากสิ่งที่ครูเล่าไปตอนนี้เรียนพอจะคาดการณ์คำตอบได้ไหมครับว่า สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับรัฐล้านนาในอดีตเป็นอย่างไรครับ หลายคนคงตอบได้แล้วใช่ไหมครับว่าลักษณะของการที่เป็นมิตรกันนั่นเองนะครับ จากแผนที่นี้นะครับนักเรียนลองสังเกตสิครับว่าแผนที่นี้กำลังให้ข้อมูลกับเราในเรื่องอะไรครับ นักเรียนคงเห็นจุดสังเกตที่เด่นชัดสุดเลยนะครับก็คือบริเวณที่เขามีสีที่โดดเด่นเลยคือสีเขียวใช่ไหมครับนั่นก็คือรัฐสุโขทัยนั่นเองนะครับว่ามีพื้นที่ครอบคลุมบริเวณดินแดนตรงไหนบ้างที่มีอิทธิพลไปถึงนะครับเอ๊ะและแผนที่นี้น่าจะเกี่ยวข้องกับสุโขทัยอย่างไรครับ นั่นคือแผนที่แสดงเรื่องของอะไรครับขนาดและอาณาเขตของสุโขทัยนั่นเองใช่ไหมครับ เอ๊ะนักเรียนครับแล้วจากแผนที่เดิมเลยเนี่ยนะครับนักเรียนคิดว่าอาณาเขตของสุโขทัยเนี่ยนะครับไปติดต่อกับรัฐใดๆบ้างครับ เราก็จะเห็นใช่ไหมครับว่ามีล้านนาใช่ไหมครับมีภูกามใช่ไหมครับมีเขมรมีเวียดนามใช่ไหมครับแล้วก็มีศรีวิชัยทางด้านตอนใต้นักเรียนคิดว่าจากแผนที่นี้นักเรียน มองว่าสุโขทัยน่าจะมีความสัมพันธ์กับรัฐใดบ้างครับนอกเหนือจากที่เมื่อกี้เราได้พูดกันไปแล้ว หลายคนคงจะตอบได้นะครับแต่หลายคนก็คงยังไม่มั่นใจในคำตอบของตัวเองนะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับคุณครูก็จะให้เวลานักเรียนสักประมาณสิบนาทีนะครับในการไปนะครับศึกษาและค้นคว้ารวบรวมข้อมูลนะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับของสุโขทัยกับรัฐต่างๆนะครับที่เป็นรัฐต่างชาตินะครับโดยเฉพาะในเรื่องของด้านการเมืองว่ามีความสัมพันธ์ในลักษณะใดกันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ข้อมูลนี้ที่นักเรียนหามาได้เนี่ยมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณสิบนาทีนะครับนักเรียนก็น่าจะพอได้ข้อมูลมาพอสมควรเลยใช่ไหมครับนักเรียนจะนำข้อมูลนะฮะที่ตอนนี้อยู่ในมือนักเรียนหรืออยู่ใกล้ตัวนักเรียนเนี่ยนะครับมาใช้ในการทำกิจกรรมและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับนักเรียนคิดว่าอาณาจักรสุโขทัยนะครับมีความสัมพันธ์กับรัฐอื่นๆในลักษณะใดครับ หลังจากที่เราได้ไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วนะครับเราก็คงจะได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมว่าความสัมพันธ์ของสุโขทัยกับรัฐอื่นๆเนี่ยมีอยู่ในสองลักษณะด้วยกันนะครับก็คือลักษณะของการที่เป็นมิตรไมตรีนะครับกับลักษณะของการเป็นความขัดแย้งกันนะครับสำหรับมีรัฐใดบ้างครับนักเรียนที่เป็นลักษณะของการเป็นรัฐที่มีความเป็นมิตรไมตรีต่อกันครับ อ่าก็จะมีหลายรัฐเลยนะครับตั้งแต่ล้านนาใช่ไหมครับซึ่งล้านนานี่ก็เห็นภาพชัดเลยตอนที่ตอนต้นคลิปว่าเรามีภาพของพระราชันสาวรีสามกษัตริย์ใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นลักษณะของตามตำนานที่บ่งบอกเรื่องของความสัมพันธ์ฉันมิตรไมตรีกับเมืองล้านนาแล้วก็เรื่องของแคว้นพะเยาด้วยอีกแคว้นนะครับอ่ามีอะไรครับนครน่านนะครับมีล้านช้างนะครับก็คือทางด้านลาวนะครับมีมอญมีนครศรีธรรมราชนะครับมีลังกาแล้วก็มีจีนนะครับอันนี้คือรัฐที่เราเป็นฉันมิตรไมตรีกันส่วนรัฐนะครับที่มีลักษณะของการเป็นคู่ขัดแย้งกันหรือไม่ถูกกันนะครับประกอบด้วยรัฐไทยที่ใกล้เคียงกันนะครับมีอาณาจักรเขมรโบราณแล้วก็อาณาจักรอยุธยานะครับ ทีนี้ความสัมพันธ์นะครับของการเป็นมิตรไมตรีก็ดีหรือการเป็นคู่ขัดแย้งกันก็ดีนะครับมีรายละเอียดอย่างไรจะเหมือนกันไหมเป็นมิตรเหมือนกันทุกประเด็นไหมหรือคู่ขัดแย้งขัดแย้งกันเพราะเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับจากข้อมูลที่เรียนได้มีอยู่ในมือหลังจากเราได้ไปรวบรวมข้อมูลในครั้งก่อนหน้ามานะครับ มาที่รัฐแรกนะครับก็คือล้านนานะครับสำหรับล้านนานะครับเราพบว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับล้านนาเนี่ยนะครับรวมไปถึงแคว้นพะเยาด้วยหรือว่าทางด้านเมืองพะเยาด้วยนะครับดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับมีการร่วมกันนะครับในการสร้างเมืองเชียงใหม่นะครับหรือที่เราเรียกว่าเมืองอะไรครับนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่นั่นเองนะครับในเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยนะครับสามสิบเก้าตรงนี้นะฮะแล้วก็ปรากฏเป็นตำนานแล้วก็มีการนำมาสร้างเป็นพระราชานุสาวรีย์ในภายหลังนั่นเองนะครับ ถัดมาครับนครน่านนะครับนครน่านเองก็เป็นเมืองที่เป็นมิตรไมตรีนะครับกับทางด้านสุโขทัยเช่นเดียวกันนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีตลอดกันมานะครับอยู่ในฐานะของการเป็นประเทศราชนะครับของสุโขทัยนะครับแล้วก็มีสัมพันธภาพที่แน่นแฟ้นนะครับถัดมาครับล้านช้างหรือทางด้านลาวนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นหัวเมืองลาวนะครับได้แก่หลวงพระบางนะครับเวียงจันทร์นะครับเวียงคำก็มีฐานะเป็นประเทศราชของสุโขทัยเช่นเดียวกันนะครับถัดมานะครับมาทางด้านฝั่งตะวันตกบ้างจะมีมอญนะครับสำหรับมอญนะครับจะมีลักษณะของการเป็นเหมือนเมืองท่านะครับและเป็นเรื่องของตลาดการค้านะครับที่ขนส่งสินค้านะครับของสุโขทัยไปสู่อินเดียแล้วก็มาลายูแล้วก็สุมาตราอีกต่อหนึ่งนะครับถัดมาครับเป็นหัวเมืองด้านตอนใต้นะครับก็คือนครศรีธรรมราชนะครับอันนี้จะมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับจากหัวเมืองใต้เข้าสู่มาที่ตัวสุโขทัยนั่นเองนะครับโดยพุทธศาสนาที่มีการเผยแผ่เข้ามานะครับก็คือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนั่นเองครับถัดมานะครับเป็นทางด้านลังกานะครับหรือปัจจุบันนี้รู้จักกันในชื่อศรีลังกานั่นเองนะครับจะมีลักษณะของการอะไรครับความสัมพันธ์ทางด้านศาสนานะครับแต่เป็นโดยอ้อมนะครับก็คือมีการรับนะครับโดยผ่าน หัวเมืองนครศรีธรรมราชมาอีกต่อหนึ่งนะครับและมาที่หัวเมืองสุดท้ายครับจริงๆจะเรียกว่าหัวเมืองก็ไม่ถูกต้องเรียกว่าเป็นประเทศประเทศหนึ่งนะฮะหรือรัฐรัฐหนึ่งที่ใหญ่เลยก็คือจีนนะฮะจีนนี่ถือว่าเป็นทำไมฮะ พี่ใหญ่เลยใช่ไหมอยู่ทางด้านตอนเหนือของประเทศไทยแล้วนะครับซึ่งนี้จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของด้านการทูตนะครับแล้วก็การค้าในระบบบรรณาการนะครับรวมทั้งมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางอย่างมาให้กับสุโขทัยด้วยนะครับ อันนี้เราก็จบไปแล้วสำหรับรัฐที่มีความสัมพันธ์ในฐานะที่ว่าเป็นมิตรไมตรีต่อกันนะครับเดี๋ยวเราจะมากันที่รัฐที่มีลักษณะของการเป็นคู่ขัดแย้งกันนะครับประกอบด้วยอย่างแรกเลยครับรัฐไทยที่ใกล้เคียงนะครับก็จะมีบริเวณที่ใกล้เคียงนะครับแต่มีฐานะที่ว่าไม่ขึ้นตรงนะครับกับสุโขทัยเรียกง่ายคือเป็นรัฐอิสระนะครับก็จะมีการแข่งขันทางด้านการเมืองนะครับรวมถึงมีการแย่งชิงกันเป็นผู้นำในภูมิภาคนะครับตรงนี้สำหรับอาณาจักรเขมรโบราณนะครับเป็นรัฐที่เคยรุ่งเรืองในดินแดนแถบนี้มาก่อนนะครับแต่ต่อมาเมื่อมีการสถาปนานะครับอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมาก็ส่งผลเสียต่ออาณาจักรเขมรโบราณในแง่ของการที่ว่าไหมครับไปช่วงชิงนะครับทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองนะครับทำให้เขมรเนี่ยรู้สึกทำไมครับ เสียผลประโยชน์นะฮะตรงนี้ก็เลยลักษณะของการที่ว่ามองว่าเขาขึ้นขึ้นมาแล้วทำให้เขาเสียผลประโยชน์เขาก็ต้องการที่มาครอบงำอีกครั้งหนึ่งต้องมานะครับปกครองอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นก็จะมีการลุกลานจากเขมรนะครับมาสู่สุโขทัยสำหรับอาณาจักรอยุธยานะครับก็เป็นอาณาจักรที่มีศักดิ์เสมอกันกับสุโขทัยนะครับคือเป็นแคว้นหรือดินแดนที่ใหญ่ทั้งคู่นะครับทั้งสองแคว้นนี้หรือทั้งสองดินแดนนี้ครับพยายามที่จะไหมฮะแย่งชิงอำนาจผลประโยชน์ระหว่างกันเสมอมานะครับในการที่ว่าเป็นพี่ใหญ่ผมใช้คำว่าเป็นพี่ใหญ่ฮะในดินแดนแถบนี้นะครับแต่ในบางครั้งนะฮะในบางช่วงสมัยเนี่ยยอมให้เป็นมิตรต่อกันโดยผ่านการเสกสมรสของเจ้านายทั้งสองเมืองนะครับจนสุดท้ายนะครับตัวของอยุธยาก็สามารถมามีอิทธิพลครอบคลุมเหนือสุโขทัยได้นะครับก็ถือว่าเป็นยุคที่สิ้นสุดสุโขทัยไปนั่นเองนะครับ จากการที่เรานะครับได้เรียนมานะครับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ทางด้านมิตรไมตรีก็ดีนะครับหรือความสัมพันธ์ในเรื่องของการเป็นคู่ขัดแย้งกันก็ดีนะครับนักเรียนพอเห็นจุดร่วมไหมครับว่าการเป็นมิตรไมตรีเขาเป็นมิตรไมตรีด้วยประเด็นใดบ้างหรือการเป็นนะฮะคู่ขัดแย้งกันเนี่ยเขาเป็นคู่ขัดแย้งกันด้วยประเด็นอะไรบ้างหรือความสัมพันธ์ทั้งสองลักษณะนี้มันมีอะไรที่เป็นส่วนร่วมกันบ้าง นักเรียนพอจะวิเคราะห์ได้ไหมครับอ่าถ้านักเรียนบางคนวิเคราะห์ได้แล้วนะครับลองเอาข้อมูลที่ได้นี้นะครับมาใส่ในแผนภาพนี้ทีนะครับโดยวงกลมแรกนะครับเป็นวงกลมที่เกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์ในลักษณะของมิตรไมตรีนะครับแล้วพบว่าการเป็นมิตรไมตรีต่อกันนะฮะก็จะมีปรากฏความสัมพันธ์ในลักษณะของการเป็นทางการทูตนะฮะมีการแลกเปลี่ยนค้าขายกันก็ได้นะครับรวมถึงมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันทางด้านเครือญาตินะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะครับในขณะที่ความสัมพันธ์ในลักษณะของการเป็นคู่ขัดแย้งนะครับก็จะมีการทำให้แข่งขันชิงอำนาจกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเมืองนะฮะรวมถึงการแย่งชิงอำนาจของการเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้แต่ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการเป็นมิตรไมตรีนะครับหรือคู่ขัดแย้งกันเราพบว่ามีจุดที่เป็นร่วมหรือจุดเหมือนกัน นะของความสัมพันธ์ตรงนี้ก็คือการที่มันเป็นรัฐนะฮะหรือเป็นรัฐที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับ การกำเนิดขึ้นของสุโขทัยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นแผนภาพที่เราสามารถวิเคราะห์ได้จากบทเรียนที่เราทำไมครับได้ร่วมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กันมาเมื่อสักครู่นะครับ เอ๊ะนักเรียนครับนักเรียนคิดว่าความสัมพันธ์ในลักษณะของมิตรไมตรีและขัดแย้งแสดงให้เห็นถึงสิ่งใดครับ จากข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เราได้ร่วมแลกเปลี่ยนกันมาเมื่อสักครู่นี้เราก็จะเห็นว่าทำไมครับ การจะเป็นมิตรไมตรีก็ดีนะครับหรือจะเป็นคู่ขัดแย้งก็ดีย่อมมีที่มาที่ไปนะฮะในขณะเดียวกันก็ย่อมส่งผลกระทบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะครับ เดี๋ยวคุณครูนะครับจะมีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนได้ลองทำกันนะครับแต่ตอนนี้นักเรียนลองไปเตรียมกระดาษนะครับแล้วก็ปากกาสำหรับเตรียมพร้อมทำกิจกรรมพร้อมกันนะครับ อ่านักเรียนคงมีกระดาษแล้วก็ปากกาพร้อมแล้วใช่ไหมครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับคุณครูก็จะชวนนักเรียนนะครับให้เลือกนะครับ แคว้นหรือรัฐนะครับหรือเมืองนะครับในที่มีความสัมพันธ์กับสุโขทัยนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่เป็นมิตรไมตรีกันก็ได้หรือคู่ขัดแย้งกันก็ได้นะครับและเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ของการที่ว่าสาเหตุของการที่เขาเป็นมิตรไมตรีเพราะเหตุใดหรือเขาเป็นคู่ขัดแย้งกันนั้นเป็นเพราะเหตุใดนะครับและจากความสัมพันธ์ลักษณะแบบนั้นส่งผลกระทบอย่างไรกันบ้างนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยนะครับ ชื่อว่ากิจกรรมคือวิเคราะห์สาเหตุนะครับอย่างแรกเลยครับนักเรียนคุณครูอยากให้นักเรียนลองเลือกรัฐนะครับที่นักเรียนสนใจนะครับมาสักหนึ่งรัฐนะครับแล้วลองระบุว่ารัฐดังกล่าวมีความสัมพันธ์กับสุโขทัยในลักษณะใดครับ ในตัวอย่างนะครับตัวอย่างสมมติครูเลือกเมืองชอดนะครับมีลักษณะของการเป็น เมืองที่มีความขัดแย้งกันกับสุโขทัยนะครับเอ๊ะทีนี้เขาขัดแย้งกันคงอยู่เฉยๆไม่ได้ขัดแย้งกันแน่ๆนะครับต้องมีสาเหตุนะฮะสาเหตุก็คือ หนึ่งฮะการขยายอำนาจฮะของรัฐทั้งสองนี้อาจจะไปทับกันอาจจะเกิดการช่วงชิงอำนาจกันนะฮะซึ่งเรียกว่าไปฮะเป็นการแย่งชิงความเป็นอยู่นะฮะการแย่งชิงความเป็นอยู่เช่นอะไรฮะเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของความเจริญด้านเศรษฐกิจเรื่องของการค้าขายนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือการวิเคราะห์สาเหตุนะฮะนักเรียนลองดูสิครับว่าแล้วเมืองที่นักเรียนสนใจหรือรัฐที่นักเรียนสนใจล่ะ มีลักษณะความสัมพันธ์แบบใดแล้วมีสาเหตุของความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนั้นเพราะเหตุใดครับ อ่าหลังจากเราวิเคราะห์ไปได้แล้วนะครับเราก็จะรู้กันใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วนอกจากเกิดจากตรงนี้แล้วนะครับยังส่งผลกระทบต่อไปอีกนะครับเอ๊ะและผลกระทบที่ตามมาตรงนี้นะครับจะก่อให้เกิดอะไรขึ้นอย่างลักษณะนี้ครับของการที่ว่าเมืองชอดกับสุโขทัยเนี่ยเป็นอะไรฮะเป็นลักษณะของคู่ขัดแย้งกันนะฮะก็นำไปสู่ผลกระทบในเรื่องของการที่สุโขทัยกับเมืองชอดจะต้องมีการรบกันใช่ไหมฮะซึ่งการรบกันตรงนี้ฮะผลนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วพบว่าสุโขทัยนะครับได้รับชัยชนะนะครับทำให้รัฐไทยอื่นๆเนี่ยฮะจึงยอมที่จะเข้ามาร่วมกับอาณาจักรสุโขทัยเพิ่มมากขึ้นเป็นการแผ่ขยายอิทธิพลของสุโขทัยให้กว้างไปนั่นเองนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างของรัฐรัฐแรกนะครับทีนี้ยังมีอีกหลายรัฐเลยครับที่เรายังไม่ได้พูดถึงณตอนนี้นะครับแต่ที่คุณครูยังเก็บเอาไว้ไม่ใช่อะไรครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับได้ลองวิเคราะห์ประมาณนี้กัน นักเรียนครับนักเรียนว่าความสัมพันธ์ของสุโขทัยกับรัฐต่างๆนะครับนักเรียนคิดว่ามีสาเหตุปัจจัยมาจากปัจจัยใดบ้างครับ อ่าอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือการที่รัฐต่างๆเนี่ยเป็นรัฐที่เกิดร่วมสมัยกับสุโขทัยใช่ไหมครับในบางอย่างเนี่ยเราก็พบว่าการที่รัฐที่ใกล้เคียงกันเนี่ย บางครั้งถ้าเกิดร่วมมือกันได้ก็ก่อให้เกิดความเจริญเข้มแข็งขึ้นได้แต่บางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ว่าทรัพยากรมีร่วมกันและต้องการช่วงชิงอำนาจหรือการช่วงชิงอะไรฮะการมีสิทธิในทรัพยากรนั้นก็อาจจะก่อให้เกิดอะไรครับเรื่องของการขัดแย้งขึ้นมาได้ฉะนั้นอันนี้เป็นสาเหตุปัจจัยหลักๆนะครับว่าบางทีการที่อยู่ร่วมสมัยกันอยู่ข้างๆกันเนี่ยนะครับอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันทั้งด้านที่นะฮะมีความสัมพันธ์อันดีหรือความสัมพันธ์ที่ว่าเป็นด้านลบกันก็ได้นะครับ อ่าแล้วนักเรียนคิดว่าความสัมพันธ์ของสุโขทัยกับรัฐต่างๆส่งผลกระทบอย่างไรครับ อ่าแล้วก็คงจะเห็นแล้วถ้าเป็นด้านที่เป็นไมตรีต่อกันเนี่ยก็ช่วยส่งเสริมให้สุโขทัยเนี่ยไหมครับเจริญรุ่งเรืองขึ้นใช่ไหมครับพอมีการรับเอาเรื่องของอะไรฮะวัฒนธรรมก็ดีเอาความเจริญก้าวหน้าต่างๆก็ดีรวมถึงการที่ไหมฮะสุโขทัยไปมีอิทธิพลเหนือกว่าดินแดนนั้นก็สามารถที่จะไหมฮะทำให้อาณาเขตหรือความเข้มแข็งสุโขทัยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแต่ในขณะที่นะครับความสัมพันธ์ของสุโขทัยกับรัฐที่เป็นลักษณะของคู่ขัดแย้งเนี่ยก็ส่งผลในด้านของการที่ว่าสุโขทัยจะต้องไหมครับ เพิ่มทักษะกำลังความสามารถทางด้านการทหารนะฮะที่จะไปใช่ไหมฮะไปเรียกว่าไปสู้รบหรือว่าไปเพื่อป้องกันการรุกรานนะฮะอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอะไรฮะ ความสัมพันธ์นะฮะที่ส่งผลกระทบต่อสุโขทัยนะครับ จากการที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับจนถึงตอนนี้นะครับนักเรียนก็คงพอสรุปได้ว่าสุโขทัยนะครับก็มีความสัมพันธ์กับรัฐอื่นๆโดยที่เราเจาะจงไปเรื่องของด้านการเมืองการปกครองเนี่ยนะครับแล้วพบว่ามีความสัมพันธ์อยู่ในสองลักษณะด้วยกันลักษณะแรกคือลักษณะของการเป็นมิตรไมตรีต่อกันลักษณะที่สองนะครับก็คือลักษณะของการเป็นคู่แข่งขันกันทั้งนี้การที่รัฐรัฐหนึ่งจะเป็นมิตรไมตรีต่อสุโขทัยหรือจะเป็นคู่ขัดแย้งกับสุโขทัยนั้นย่อมมีสาเหตุปัจจัยที่ส่งผลทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบนั้นในขณะเดียวกันเมื่อเกิดความสัมพันธ์แบบนั้นแล้วนะครับก็ย่อมก่อให้เกิดผลกระทบตามมานะครับซึ่งทั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปตามด้วยเหตุปัจจัยณช่วงเวลานั้นๆนะครับ หลังจากที่เราเรียนมาแล้วนะครับแล้วคุณครูก็ได้ลองให้นักเรียนเนี่ยลองทำกิจกรรมเพื่อชวนวิเคราะห์กันไปนะครับคุณครูก็อยากจะชวนนักเรียนนะครับได้ลองวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของสุโขทัยกับรัฐอื่นๆนะครับในกิจกรรมที่ชื่อว่ามิตรและคู่แข่งของสุโขทัยนะครับให้นักเรียนนะครับใช้วิธีการทำประวัติศาสตร์นะครับเพื่อศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางด้านการเมืองของสุโขทัยกับรัฐอื่นๆนะครับจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับพร้อมวิเคราะห์ว่าสาเหตุของความสัมพันธ์ลักษณะนั้นเกิดขึ้นจากสาเหตุใดนะครับหรือมีปัจจัยใดที่เป็นตัวกำหนดให้เกิดความสัมพันธ์ลักษณะนั้นจากนั้นนะครับวิเคราะห์ผลกระทบนะครับของความสัมพันธ์ในลักษณะดังกล่าวนะครับของรัฐที่นักเรียนได้เลือกศึกษามาหนึ่งรัฐนะครับอาจจะทำในรูปแบบของผังก้างปลาอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็ได้หรือถ้าเกิดนักเรียนนะครับมีความสามารถอาจจะนำเสนอในรูปแบบที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเช่นรูปแบบของอินโฟกราฟิกนะครับโปสเตอร์หรืออาจจะทำเป็นวิดีโอคลิปก็ได้นะครับจากนั้นเมื่อนักเรียนได้ตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องแล้วอย่าลืมนะครับที่จะแบ่งปันหรือเผยแพร่ความรู้นี้ไปยังเพื่อนๆของเรานะครับเพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับโดยอาจจะเผยแพร่ทางช่องทางสื่อสารหรือครับหรือโซเชียลมีเดียอื่นๆเช่น Twitter นะครับ Facebook หรือ Instagram ก็ได้นะครับ นักเรียนครับนักเรียนสามารถสรุปความรู้นะครับจากเรื่องของความสัมพันธ์นะครับของรัฐสุโขทัยในเรื่องของการเมืองเนี่ยได้ว่าอย่างไรครับนักเรียนก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าความสัมพันธ์ของสุโขทัยนะครับกับรัฐอื่นๆที่อยู่ร่วมสมัยกันนะฮะมีอยู่ในสองลักษณะคือการเป็นมิตรไมตรีต่อกันนะครับแล้วมีความสัมพันธ์ในลักษณะของการที่ขัดแย้งกันนะครับทั้งนี้นะครับก็เกิดจากการที่นโยบายการสร้างความสัมพันธ์นะครับของสุโขทัยกับรัฐอื่นๆเนี่ยนะครับมีลักษณะของการที่ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์นะครับฉะนั้นบางรัฐเราเห็นว่าบางช่วงเนี่ยเป็นมิตรต่อกันบางช่วงอาจจะไม่ฮะเป็นคู่ขัดแย้งกันก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเป็นตามนโยบายที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานั้นๆนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนคุณครูก็หวังว่านักเรียนได้เรียนเรื่องนี้นะครับจะเรียนไปด้วยความสุขและความนะฮะความสนุกกับบทเรียนนี้นะครับและหวังว่านะครับนักเรียนจะได้ความรู้นะครับที่จะใช้ไปต่อยอดในเรื่องราวถัดๆไปนะครับอ่ะสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอจบเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสุโขทัยนะครับแต่เพียงเท่านี้ในครั้งหน้านะครับเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับสุโขทัยในประเด็นใดนั้นนะครับนักเรียนอดใจรออีกนิดนึงนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ